ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แมนซิตี้สาขา สอง เปิดไลน์อัพอาร์เซนอลหากได้ไรซ์กับอีกสองแข้งเรือใบ เดอะซันคาดการณ์หน้าตา สิบเอ็ด ตัวจริงของอาร์เซนอลหากสุดท้ายพวกเขาได้ตัวเดแคนไรซ์และอีกสองแข้งจากแมนซิตี้ทั้งอิลคายกุรกันและชูอัลกานเซโล ทีมของมิเกล อาร์เตต้าต้องการเสริมความแข็งแกร่งให้กับขุมกำลังทัพเดอะกันเนอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยหวังที่จะดึงผู้เล่นฝีเท้าดีเพื่อเข้ามาเติมเต็มทีมสำหรับการลุ้นความสำเร็จทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้า ปืนใหญ่กำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับสองแข้งจากแมนซิตี้หลังจากติดใจฝีเท้าของทั้งกาเบรียลเชซุสและอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกที่เข้ามาช่วยยกระดับทีมได้มากในฤดูกาลนี้ โดยรายแรกคือชูเอาการเซโลฟูลแบ็กจอมบุกที่จะกลายเป็นส่วนเกินของเรือใบสีฟ้าหลังจากไบเยิร์นมิวนิกจะไม่ใช้ออปชั่นซื้อขาดมาร่วมทีมเนื่องจากทำผลงานไม่น่าประทับใจในช่วงระหว่างยืมตัวซึ่งทำให้อาร์เตต้าหวังได้ตัวนักเตะมาเสริมแกร่งในตำแหน่งฟูลแบ็ก ขณะเดียวกันอาร์เซนอลหวังได้แข้งจากเรือใบมาอีกรายนั่นก็คืออิลคายกุรกันเพื่อเข้ามาแทนที่ของกรานิตชาก้ากองกลางชาวสวิสที่เตรียมอำลาทีมหลังจากมิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมันกำลังจะหมดสัญญาในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมช่วงซัมเมอร์นี้ ปิดท้ายที่เป้าหมายอันดับหนึ่งของพวกเขาคือการคว้าเดแคนไรซ์มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษมาจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่สโมสรพร้อมทุ่มค่าตัวเป็นสถิติสโมสรจำนวน เก้าสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งจะเป็นการทำลายสถิติเดิมตอนที่พวกเขาคว้าตัวนิโคล่าเปเป้ปีกตัวจี๊ดมาจากลีลมาร่วมทีมด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันสิบเก้า หากสุดท้ายอาร์เซนอลได้ตัวสามแข้งใหม่ดังกล่าวเข้ามาเสริมทัพเดอะซันคาดการหน้าตา สิบเอ็ด ตัวจริงฤดูกาลหน้าไว้ดังนี้ ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูอารอนแรมส์เดลกองหลังอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก กาเบรียลมากันเยส วิลเลียมเซเลบา ชูเอาการเซโล กองกลางอิลคายกุรกัน เดแคนไรซ์ ตัวรุกกาเบรียลมาติโนลี มาตินโอเดการ์ด บูคาโยซาก้า กองหน้ากาเบรียลเชซุส เริ่มตั้งแต่แผงแบ็กโฟการมาของชาวการเซโล จะทำให้เขาเข้ามาเบียดแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงกับเบนไวท์ซึ่งดูแล้วแบ็กชาวโปรตุเกสอาจมีภาษีดีกว่า หลังจากเล่นเกมรุกได้อย่างยอดเยี่ยมในการขึ้นไปทำเกมสนับสนุนเพื่อนในการทำประตูขณะที่คู่มิดฟิลด์ตัวรับนั้นจะเปลี่ยนโฉมหน้าไปจากในฤดูกาลนี้ โดยอิลคายกุรกันจะเข้ามาเป็นคู่พาร์ทเนอร์ใหม่กับเดแคนไรซ์ ส่วนโทมัสปาเตอาจจะต้องสลับไปนั่งสำรองบ้าง เช่นเดียวกับจอร์จินโญและโมฮัมเหม็ดเอลเนนี ปิดท้ายที่แนวรุกจะเป็นผู้เล่นชุดเดิมทั้งสิ้น กาเบรียลมาติโนลี มาตินโอเดการ์ดและบูคาโยซาก้า ทำเกมสนับสนุนกาเบรียลเชซุสกองหน้าตัวเป้า ยกเครื่องเทพเดวิดเผยปืนเล็งรวบไลซ์เมาส์และกุนโดกันเสริมแกร่งแดนกลางซีซั่นหน้า อาร์เซนอลพลาดโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ไปอย่างน่าเสียดาย ปล่อยให้แมนเชสเตอร์ซิตี้แซงเข้าป้ายคว้าแชมป์ลีกเป็นสมัยที่สามติดต่อกันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ความวุ่นวายในตลาดนักเตะเป็นสิ่งที่คาดการได้เสมอที่เอมิเรตส์สเตเดียม อย่างไรก็ตามทีมของมิเกล อาร์เตต้าต้องถูกเสริมแกร่งเพื่อป้องกันไม่ให้โอกาสในการคว้าแชมป์หลุดลอยจากพวกเขาอีกในปีถัดไป มิเกล อาร์เตต้าออกมาเปิดเผยผ่านสื่อว่าอาร์เซนอลจำเป็นต้องมีการเสริมทัพครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อสานต่อผลงานจากในฤดูกาลนี้และเตรียมตัวในการกลับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกในรอบเจ็ดปีของสโมสร การเสริมแกร่งแดนกลางเป็นความสำคัญหลักของทีมปืนใหญ่ในช่วงหน้าร้อนนี้ ชัดเจนว่าเดแคนไรซ์กองกลางกัปตันทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดคือเป้าหมายเสริมทัพของพวกเขาโดยนักเตะเหลือสัญญาอีกหนึ่งปีพร้อมออปชั่นขยายได้อีกสิบสองเดือนนอกจากนี้พวกเขายังต้องการเพิ่มกองกลางตัวสร้างสรรค์ด้วยนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงมองไปที่เมสันเมาท์อย่างไรก็ตามอาร์เซนอลต้องเจอกับการแข่งขันจากลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขณะที่เชลซีก็พยายามครั้งสุดท้ายในการต่อสัญญาใหม่กับนักเตะที่เหลือสัญญาจนถึงหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบสี่ รายงานข่าวเมื่อสัปดาห์ก่อนพวกเขามีข่าวเชื่อมโยงกับอิลคาย กุนโดกันกองกลางจอมเก่าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่อยู่ระหว่างตัดสินใจว่าจะต่อสัญญากับซิตี้ออกไปหรือย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งจริงที่อาร์เซนอลให้ความสนใจอย่างเป็นรูปธรรมเกี่ยวกับกองกลางวัย สามสิบสอง ปีซึ่งอาร์เตต้าเป็นคนผลักดันและมองว่ากุนโดกันจะเป็นตัวแทนที่เหมาะสมสำหรับทดแทนกรานิตชาก้า อีกหนึ่งเรื่องที่อาร์เซนอลต้องแก้ไขปัญหาคืออนาคตของอีธาน เอ็นวาเนลีกองกลางอนาคตไกลวัย สิบหก ปีที่เป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วและถูกมองว่าเป็นนักเตะอนาคตไกลในวงการลูกหนังอังกฤษ เชลซีแมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างกำลังจับตามองอนาคตของนักเตะอาร์เซนอลยังไม่หมดหวังในการโน้มน้าวให้นักเตะต่อสัญญาฉบับใหม่ซึ่งข้อเสนอถูกยื่นไปให้นักเตะแล้วอย่างไรก็ตามทุกฝ่ายกำลังรอการตัดสินใจ เดวิดออสตินยังอัปเดตเกี่ยวกับโมฮัมเหม็ดคูดุสที่เตรียมย้ายออกจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งมีหลายสโมสรในอังกฤษให้ความสนใจดาวเตะรายนี้อยู่หลังจากเขายิงไป ยี่สิบสอง ประตูจาก สี่สิบแปด เกมในฤดูกาลนี้ คูดุสมีสัญญากับอาแจ็กซ์จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า แต่เจ้าตัวปฏิเสธที่จะขยายสัญญาออกไปอีกหนึ่งปีและอาแจ็กซ์ตระหนักได้ว่านักเตะต้องการที่จะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ อาร์เซนอลรอเฮอาร์เซนอลซอแววสมหวังได้ตัวมอยเซสไกเซโดดาวเตะทีมไบรตันมาร่วมทัพในซีซั่นหน้าหลังนกนางนวลกำลังจะได้กองกลางคนใหม่ที่จะย้ายมาเป็นตัวแทนสตาร์ทีมชาติเอกวาดอร์ซึ่งอาจได้รับไฟเขียวให้ย้ายไปค้าแข้งกับเดอะกันเนอร์ อาร์เซนอลภายใต้การคุมทีมของมิเกล อาร์เตต้ายื่นข้อเสนอขอซื้อไกเซโดเมื่อเดือนมกราคมมาแล้วสองหนแต่ถูกทีมร่วมพรีเมียร์ลีกบอกปัดแบบไม่ใยดีทั้งทั้งที่ตัวนักเตะหวังอำลาสังเวียนแข้งเอเม็กซ์สเตเดียมไปหากินในเมืองหลวงแถมเจ้าตัวโพสต์ลงสื่อโซเชียลด้วยว่าต้องการย้ายไปเล่นให้กับทีมปืนใหญ่ อย่างไรก็ดีสุดท้ายมิดฟิลด์วัย ยี่สิบเอ็ด ปีถูกต้นสังกัดเกลี้ยกล่อมให้ต่อสัญญาฉบับใหม่ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ได้สำเร็จ แต่ก็เป็นที่เชื่อกันว่าอาร์เตต้ายังไม่คิดล้มแผนคว้าเป้าหมายคนสำคัญมาร่วมทีมให้ได้ในอนาคต กระทั่งล่าสุดเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคมฟุตบอลอินไซเดอร์เผยว่า มามุดดาฮุดมิดฟิลด์ทีมดอร์ทมุนด์ซึ่งได้รับความสนใจจากโรเบโตเดซาบีนายใหญ่ทีมไบรตันกำลังจะเซ็นสัญญากับสโมสรของเมืองผู้ดีหลังจบซีซั่นโดยเจ้าตัวผ่านการตรวจร่างกายกับทีมนกนางนวลเรียบร้อยแล้ว ไบรตันจ่อปิดดีลของดาฮุดซึ่งผ่านการตรวจร่างกายแล้วสื่อเจ้าดังกล่าวเผย ด้วยเหตุนี้จึงเชื่อกันว่าไบรตันจะดึงดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีให้ย้ายมาทดแทนไกเซโดซึ่งอาร์เซนอลยังต้องการเซ็นสัญญาด้วยเนื่องจากพวกเขากำลังจะเสียกรานิตชาก้ามิดฟิลด์ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ที่ตกเป็นข่าวจ่อย้ายกลับไปหากินในบุนเดสลีกากับสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซน อย่างไรก็ดีนอกจากอาร์เซนอลแล้วเชลซีอีกสโมสรของกรุงลอนดอนก็สนใจดึงไกเซโดไปเสริมทัพเช่นกันแต่ตัวนักเตะน่าจะมีใจให้กับทีมปืนโตมากกว่าเนื่องจากเขาจะได้เล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าแม้ว่าไบรตันอาจหวังรั้งเขาให้อยู่กับทีมต่อไปก็ตามด้วยเหตุที่ซีซั่นหน้านกนางนวลจะได้เล่นถ้วยยูโรปาลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร มิลานเตรียมเข้าหาตัวแทนบาโลกัน เอซีมิลานจะเข้าไปติดต่อตัวแทนโฟลารินบาโลกันในเร็วๆนี้ตามรายงานจากสื่ออิตาลี กองหน้าวัย ยี่สิบเอ็ด ถูกอาร์เซนอลส่งตัวไปให้แรงค์ยืมใช้งานในฤดูกาลนี้โดยดาวเตะชาวอังกฤษที่เลือกเล่นให้ทีมชาติสหรัฐลงสนามทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด นัดทำได้ ยี่สิบเอ็ด ประตูกับ สาม แอสซิสต์จากทุกรายการ มีรายงานออกมาต่อเนื่องว่าหลายสโมสรกำลังแสดงความสนใจบาโลกันอย่างมากโดยหนึ่งในนั้นมาจากเอซีมิลานทีมดังของอิตาลี ล่าสุดเกาโชแมกกาโตเผยว่าลอสโซเนลี่เตรียมดำเนินการติดต่อไปหาตัวแทนนักเตะเพื่อสอบถามรายละเอียดและความเป็นไปได้ในช่วงจบฤดูกาลนี้ ฝั่งอาร์เซนอลอาจมีท่าทีตอนแรกไม่สนใจปล่อยตัวบาโลกันออกจากทีมแต่จากการที่นักเตะยืนกรานความปรารถนาลงเล่นในทีมชุดแรกทำให้ปืนใหญ่เปลี่ยนท่าทีและพร้อมเจรจากับสโมสรที่สนใจกองหน้าวัย ยี่สิบเอ็ด ปี คาดว่าเดอะกันเนอร์ต้องการค่าตัวบาโลกันราวๆ สามสิบ ล้านยูโรซึ่งตอนนี้ถือเป็นจำนวนเงินที่มากสำหรับมิลานโดยสโมสรดังอิตาลีพร้อมหาช่องทางต่อรองแต่กรณีอาจจะเจอการแข่งขันจากอาร์เบไลป์ซิกที่มีเม็ดเงินหนากว่า อาร์เซนอลปาดเหงื่อไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลไม่ง่ายเสียแล้วสำหรับการล่าตัวเดแคนไรซ์ดาวเตะเวสต์แฮมยูไนเต็ดเพราะล่าสุดนักข่าวคนดังเมืองเบียร์เผยไบเยิร์นมิวนิกเล็งสอยไรซ์เช่นกันแถมเริ่มคุยกับเอเย่นของนักเตะแล้วด้วย บาเยิร์นมิวนิกยอดสโมสรลูกหนังในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันมีความสนใจที่จะดึงเดแคนไรซ์กองกลางกัปตันทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาเสริมทัพช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานจากฟลอเรียนแพลตเทนเบิร์กผู้สื่อข่าวแวดวงลูกหนังเมืองเบียร์เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา เชื่อกันว่าไรซ์มีแววที่จะลาถิ่นลอนดอนสเตเดียมหลังจบฤดูกาลนี้โดยมีอาร์เซนอลเป็นตัวเต็งที่จะได้นักเตะไปครอบครองทว่าล่าสุดแพลตเทนเบิร์กซึ่งทำงานให้กับสื่อดังอย่างสกายเยอรมนีระบุผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าสตาร์ทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบสี่ ปีคือหนึ่งในนักเตะที่โทมัสทูเคิลเฮดโค้ชเสือใต้อยากได้เพราะมองไรซ์เป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่สมบูรณ์แบบสำหรับบาเยิร์น นอกจากนี้แพลตเทนเบิร์กเผยว่าบาเยิร์นได้มีการพูดคุยกับเอเย่นของไรซ์เรียบร้อย โดยที่ทูเคิลมีส่วนร่วมกับแผนการนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถึงกระนั้นบาเยิร์นตระหนักดีว่าอาร์เซนอลกำลังพยายามอย่างหนักที่จะปิดดีลไรซ์และไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะจ่ายเงินราว เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวดาวเตะขุนค้อน สำหรับฤดูกาลนี้ไรซ์โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกับเวสต์แฮม โดยลงเล่นรวมทุกรายการ สี่สิบแปด นัดทำได้ ห้า ประตู พร้อมช่วยทีมผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก ซึ่งขุนค้อนมีคิวดวลกับฟิออเรนติน่าวันพุธที่ เจ็ด มิถุนายน ทั้งนี้ตลอดช่วงที่ผ่านมามีกระแสข่าวว่าบาเยิร์นอาจเสียโยชัวคิมมิชกองกลางคนสำคัญช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งนั่นทำให้มีความเป็นไปได้ที่พวกเขาอยากดึงไรซ์มาเสริมแดนกลาง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ